สวัสดีค่ะพี่น้องพวกเราช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนมื้อนี้ได้น้ำพริกกะปิกับต้มหน่อไม้หน่อใหญ่ๆพี่น้องตั้งต้มแบบนี้นะครับนี่หน่อใหญ่บ่ นะ ตัดเป็นชิ้นสี่ไอ้สี่ อะไรนะสี่ส่วนครับผม หน่อใหญ่ๆต้มแบบนี้ ฮ้อนๆพี่น้องกับหน่อน้อยๆก็มี นี่พะโล้ พะโล้คากิ ยิงข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้าอยู่พี่ นี่ เนื้อยังเอาพี่น้องว่า นี่ของโปรดเลยนี่ นี่ครับผม อุ้ยมาพี่น้องมา ราดใส่ข้าวเจ้าเลย แซ่บนำกันครับ คำแรกแหกมัน ข้าวเจ้ามานี่ ไปครับ ตั้งต้มแบบนี้ได้อพี่น้องเด้อมา ปอกเลย โอ้ย นี่ครับแกะจังซี่เลย บ่จืดปานใดขมพี่น้องแต่ก็แซ่บ ครับ จุ เรียกว่าจะใช้มือขยุมพี่น้อง ฮัลโหล หลายอย่างเลยจะกินหยัง เนื้อแกะ ใช้มือเอาพี่น้อง ทำเบิ่งหน่อยๆครับ ว่าเขาจะเป็นเช่นไร ปากเหลื่อม ต้องปอกครับใช้เวลาหน่อยนะฮะ เบิ่งเนี่ย ถิ่มลงไปกันนะครับ ยิงสิกัน หน่อยจืดบ่ ในการเนี่ย จับอ่ะ ฝากห้อง ฝนตก ฝนไอ แดงครับ เราไม่เห็นเขา พะโล้ เมนูหลายอย่างมื้อนี้ อนุญาตใช้มือคือเก่า หยุม อย่างแซ่บ ขาดอย่างเดียว ขาดปลาทู น้ำพริกกะปิกะเผ็ด หน่อไม้กะเผ็ด น้ำมันพรายก็มา ผมน่าจะ มันเยิ้มๆ เสียงดังทั้งฟ้าฮ้อง ทั้งเขาเจ้าเฮ็ดงานครับ เมื่อ ใช้น้ำมันพรายก่อน แซ่บเป็นนิดหน่อยแล้วเลย ส้อมก็เอามา น่าจะจืดกว่า เนื้อแกะตาเก็ด ย่างเนื้อแกะ เผ็ดทั้งน้ำพริกกะปิ เผ็ดทั้งหน่อไม้ บ่ได้ถิ่มเด้พี่น้อง สามารถกินได้ อ่อนๆ อยู่ เห็นบ่ อ่อน อ่อนจริง เวลากับกินบ่เบิดก็บ่ได้ถิ่มนะพี่น้อง โอเคครับ เผ็ด หอมบักอิ่มแล้วครับผม เหมือนเดิม กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพแบบใด ยากนะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ